สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมไข่นกกระทาทำจากมันเทศสีส้ม พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีทำให้แป้งด้านในกลวง ด้านนอกกรอบอร่อย บอกวิธีทำอย่างละเอียดเลยนะคะ ก่อนไปรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำมันเทศสีส้มไปปอกเปลือกแล้วล้างทำความสะอาด จากนั้นก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เวลานำไปนึ่งจะได้สุกง่ายแล้วก็เปื่อยง่าย เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมันมานึ่งกันเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้ตั้งซึ้งรอจนร้อนดีแล้วนะ เราก็จะนำมันลงไปนึ่งค่ะ ส่วนไฟที่ใช้เราก็จะใช้เป็นไฟแรง แล้วก็นึ่งมัน 30 นาที ตอนนี้เราก็ได้นึ่งมันครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดเช็คกันเลย ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ส้อมนะคะ จิ้มลงไปดูแบบนี้ ตัวมันของเราก็เปื่อยดีแล้วค่ะ พอมันของเราเปื่อยดีแล้วเราก็จะนำมาบดในภาชนะเลย ส่วนในขั้นตอนการบดมันนะคะ เราก็จะใช้เป็นส้อมค่ะในการบดบี้ เพื่อให้ตัวมันของเราละเอียดดีค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ใครจะใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ก็ให้เราบดมันให้ละเอียดเลยค่ะ การที่เราบดมันในตอนที่มันยังร้อนๆแบบนี้ ก็จะช่วยทำให้มันของเราละเอียดง่ายค่ะ และในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาว เกลือลงไปผสมด้วยนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะบดบี้แบบนี้ไปจนกว่าตัวน้ำตาลทรายจะละลายดีค่ะ ข้อดีของการใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปผสมกับมันตอนที่ยังร้อนนะคะ ก็จะช่วยทำให้น้ำตาลของเราละลายง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บดมันจนละเอียดดีแล้วนะคะ และตัวน้ำตาลทรายก็ละลายดีเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งมันมาผสม ผงฟู การที่เราใส่ผงฟูลงไปด้วยก็จะช่วยทำให้ขนมของเราฟูแล้วก็กรอบนานค่ะ ต่อไปเราก็จะนวดผสมแป้งให้เข้ากันดีเล็กน้อยค่ะ พอแป้งเริ่มเข้ากันดี เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำเปล่าแทนได้ค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนวดแป้งไปจนกว่าจะเข้ากันดีค่ะ ส่วนในระหว่างที่เรานวดถ้าตัวแป้งยังมีลักษณะที่แห้งอยู่ ก็สามารถทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะ หรือถ้าตัวแป้งแฉะเกินไปก็สามารถเติมแป้งมันลงไปได้เช่นกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นวดแป้งมาจนเนียนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเก็บรวบแป้งค่ะ เพื่อพักแป้ง เราจะพักแป้งไว้ 15 นาที เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำค่ะ ส่วนในระหว่างที่พักแป้งนะคะ ก็แนะนำให้หาภาชนะมาปิดไว้ด้วยค่ะ เพื่อกันตัวแป้งแห้งนะ ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะนำแป้งออกมานวดก่อนค่ะ เพื่อให้แป้งได้คลายตัว ส่วนในขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้เวลานวดนานนะคะ นวดพอให้แป้งคลายตัวก็พอค่ะ พอนวดเสร็จเราก็จะนำแป้งมาปั้นนะคะ แล้วก็มาคลึงเพื่อให้เป็นลักษณะวงกลมแบบนี้ค่ะ พอปั้นเสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็จะปั้นให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะ ก็คือหยิบแป้งขึ้นมาขนาดตามต้องการค่ะ จากนั้นก็นำมาคลึงให้เป็นลักษณะวงกลมนะ ส่วนในขั้นตอนการปั้นแป้งนะคะ เราก็จะกะขนาดเอาเลยค่ะ และขอแนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ตอนที่ปั้นแป้งควรที่จะปั้นให้ผิวแป้งเนียนนะ อย่าให้ตัวแป้งแตก เพราะเวลานำไปทอดตัวแป้งจะแตกไม่สวยค่ะ ลักษณะผิวแป้งที่ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะปั้นไปจนกว่าจะเสร็จค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันเตรียมทอดกันเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันเราใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะเปิดแก๊สค่ะ ก็ใช้เป็นไฟแรงก่อนนะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ค่อยปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ตั้งน้ำมันมาจนร้อนดีแล้วนะคะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะใส่แป้งลงไปทดสอบก่อนนะ ส่วนในขั้นตอนนี้น้ำมันของเราก็ร้อนใช้ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะทยอยใส่ตัวแป้งลงไปทอดกันเลย ในขั้นตอนนี้ย้ำเลยนะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนอย่าใส่ตัวแป้งลงไปเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้ตัวแป้งอมน้ำมัน และในขั้นตอนการที่ใส่แป้งลงไปก็ระวังน้ำมันกระเด็นใส่ตัวเองด้วยนะคะ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปให้เต็มกระทะค่อยมาดูกันค่ะ ในขั้นตอนนี้น้ำมันก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ให้ปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนสุดค่ะ อย่าใช้ไฟแรงในการทอดเด็ดขาดนะ เพราะจะทำให้ขนมไหม้ก่อนสุกค่ะ ด้านในก็จะไม่กลวงนะ ส่วนในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งเริ่มที่จะลอยตัวขึ้นมาแล้วนะ และในขั้นตอนนี้เราจะไม่คนนะคะ เราจะรอให้ตัวแป้งลอยตัวขึ้นมาบนน้ำมันให้หมดค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งลอยตัวขึ้นมาบนน้ำมันแบบนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะคลึงตัวแป้งค่ะ เพื่อให้ตัวแป้งของเราได้กลวงด้านในนะ ย้ำเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้ใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นในการทอดขนมค่ะ ในขั้นตอนที่เราคลึงตัวแป้งนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำหนักมือนะคะ กดตัวแป้งให้จมลงไปในน้ำมันค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลึงตัวแป้งนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็คลึงบ้างพักบ้างก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ตัวแป้งของเราได้ขยายตัวค่ะ พอคลึงแป้งมาได้สักพักนะคะ ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งเริ่มที่จะขยายตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วค่ะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะคลึงตัวแป้งไปจนกว่าจะสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการค่ะ และตอนนี้เราก็ได้คลึงแป้งมาจนสุกเหลืองได้ที่ได้สีตามต้องการแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าตัวแป้งของเรามีลักษณะที่สีสวยตามต้องการแล้วค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้แนะนำให้ปรับมาใช้เป็นไฟแรงเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปรับมาใช้เป็นไฟแรงแล้วนะคะ การที่เราปรับมาใช้ไฟแรงก็เพื่อต้องการให้ตัวขนมของเรามีความกรอบนอก แล้วก็จะกรอบนานค่ะ การที่เราปรับมาใช้ไฟแรงนะคะ ก็จะทำให้ตัวขนมของเราไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับสำคัญของแม่ค้าเลยนะคะ โอเคนะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราคลึงไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าสีขนมของเราจะเข้มขึ้นมากว่านี้นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ใช้ไฟแรงทอดขนมของเรามาจนสุกสีเข้มตามต้องการแล้วนะคะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะตักตัวขนมของเราขึ้นให้หมดค่ะ พอเราตักขนมขึ้นมาหมดแล้ว ในขั้นตอนนี้เราก็จะสลัดเพื่อเป็นการไล่น้ำมัน เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ สีขนมไข่นกกระทาของเราก็สวยน่าทานมากค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใช้กระชอนตาถี่ค่ะ ตักพวกเศษฝุ่นออกให้หมดเลยนะคะ พอตักเศษฝุ่นออกไปหมดแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็จะปรับไฟมาใช้เป็นไฟอ่อนสุดเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทยอยใส่ตัวแป้งลงไปทอดเหมือนเดิมค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็จะทอดไปจนกว่าแป้งจะหมดค่อยมาดูกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทอดขนมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฉีกแป้งให้ดูค่ะ ตัวแป้งก็มีความกรอบมากเลยนะคะ ส่วนด้านในก็จะกลวงแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะฉีกขนมให้ดูอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ตัวแป้งด้านนอกก็จะกรอบมากค่ะ ส่วนด้านในก็จะกลวงแบบนี้เลยนะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีทำขนมไข่นกกระทาจากมันเทศสีส้ม สูตรนี้ทำง่าย ตัวแป้งกรอบแล้วก็กลวงค่ะ ส่วนวิธีทำก็ไม่ยากนะคะ ถ้าใครดูจนจบคลิปก็สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ สูตรขนมไข่นกกระทาที่เราให้ในวันนี้นะคะ ก็จะออกมาหวานกำลังดีค่ะ ใครที่ชอบหวานมากก็สามารถปรับเพิ่มน้ำตาลได้ตามความชอบค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูค่ะ ส่วนวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ